สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆมาซื้อผัก มาดูดอกไม้เอาไปปลูก ช่วงนี้หน้าฤดูใบไม้ผลิแล้วอากาศดี เราสามารถปลูกต้นไม้ดอกไม้ได้แล้ว อันนี้จะเป็นมะเขือเทศหลากหลายสายพันธุ์มาก พาเพื่อนๆมาดูไม่ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศเชอร์รี่ ซึ่งมีลักษณะที่หวานใส่สลัดอร่อย หรือว่าเป็นมะเขือเทศสีเหลือง ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆพวงองุ่น มะเขือเทศสีเหลืองลูกรีๆ หรือว่ามะเขือเทศลูกใหญ่ที่เขาใส่สลัดหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้จะเป็นพริกนะคะ เป็นพริกหยวกฝรั่งนะคะ จะเป็นพริกแดง รวมถึงเป็นพริกเม็กซิกันก็คือฮาลาพีโน่นะคะ พริกเม็กซิกันเนี่ยเขาจะมีเผ็ด เผ็ดมากแล้วก็ไม่เผ็ดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีให้ปลูก เป็นต้นกล้าที่เขาเพาะมาขาย ราคาก็อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาท แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ เริ่มต้นที่ร้อยกว่าบาท ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นพาสลีย์ ออริกาโน หรือว่าจะเป็นผักชีก็มีนะคะ หรือว่าเปปเปอร์มินต์หรือเรียกว่า หรือบ้านเราเรียกว่าสะระแหน่นะคะ สะระแหน่ ซึ่งเอาไว้ใส่ลาบใส่อะไรก็ว่าไป แล้วก็จะมีผักชีฝรั่ง เหมือนเป็นใบฝอยๆอะค่ะ ก็จะมีผักชีฝรั่งด้วย อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กๆ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ sweet peppermint เขาจะมีรสหวานกับธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าที่พยุงมะเขือเทศอะค่ะ ต้นมะเขือเทศมันจะใหญ่ แล้วก้านเนี่ยมันจะตกออกมาข้างๆ ก็คือจะซื้อไปพยุง อันส่วนฝั่งตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเอ่อ baby bok choy เหมือนเป็นกะหล่ำปีเล็กๆอะค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของผักสลัดด้วย ฝั่งนี้จะเป็นผักสลัด ก็จะเป็นผักสลัด เป็นผักกาดหอมหรือว่าเป็นผักกาด ใบเขียวๆหยิกๆ แล้วแต่เขาจะมีพันธุ์ของเขา แล้วแต่ว่าเราชอบอันไหนก็จะเป็นผักนะคะที่เขาเพาะเนี่ย แล้วเขาก็มาส่งที่ที่นี่นะคะ เพื่อจะเอามาขายให้คนเขาก็จะมีทั้งที่เป็นต้นกล้าแล้วนะคะ เขามีความแข็งแรงสามารถปลูกได้เลย หรือว่าใครจะซื้อเป็นเมล็ดผักไปโรยก็ได้ ก็จะถูกกว่า ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น กระหล่ำดอกนะคะ อันนี้จะเป็นกระหล่ำดอกแปลกๆดีเป็นสีม่วงนะคะ ที่เห็นที่ต้น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ จะเป็นข้าวโพดเหลือง ข้าวโพดขาว หรือว่าบางทีก็จะเป็นเหลืองกับขาวผสมกันก็มี อันนี้ก็จะเป็นผักเป็นบวบฝรั่งนะคะ ที่นี่เรียกว่าซูกินีนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองก็มีสีเขียวก็มี เอามาทำต้มทำแกงหรือจะเอามาผัดก็ได้ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศ เขาก็จะต้นใหญ่ก็ราคาก็จะสูงขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโหระพาฝรั่งนะคะ ที่เขามาใส่พวกสปาเกตตี้อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะไม่ได้หอมเหมือนเหมือนบ้านเราก็ อันนี้จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสตรอเบอรี่ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่สีแดงนะคะ สีขาวอมชมพูก็มี เขาก็เนี่ยค่ะ จะเป็นต้นเล็กๆ สตรอเบอรี่เนี่ยนะคะ เราปลูกครั้งหนึ่งเขาจะกลับมามานะคะ ไอ้ผลไม้ที่ที่เบอร์ที่เป็นสตรอเบอรี่ เชอร์รี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ อันนี้เขาจะกลับมาตลอด มาอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมีดอกไม้สวยๆ ครั้งนี้วันนี้จะมีดอกไม้เยอะมากกว่าครั้งก่อนที่พามาชม เพราะว่าณตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิตอนนั้นเป็นช่วงเริ่มต้น แต่ตอนนี้เข้ามาต้นเดือนพฤษภาดอกไม้ก็จะออกดอกเยอะมาก มีหลายแบบให้เลือกเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่ปกคลุมดินนะคะ ปกคลุมหน้าดินหมดเลย เขาก็จะมีดอกไม้ที่เราปลูกปีละครั้ง หรือว่าเราสามารถที่จะปลูกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะออกมาอีกถัดมาด้วยเขาทนหนาว ซึ่งเรียกว่า perennial นะคะ ส่วนปลูกปีละครั้งเรียกว่า annual ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระเช้าดอกไม้นะคะ ดอกไม้สด อันนี้จะเป็นพาทูเนียส ชื่อไทยไม่แน่ใจนะคะ ก็คือว่าเขาจะเป็นดอกใหญ่ๆ แล้วก็เหมาะสำหรับที่จะเป็นดอกประดับที่จะห้อยที่กระถางแขวนไว้ อันนี้จะเป็นลิลลี่นะคะ เมื่อกี้นี้สีส้มดอกไม้มีให้เลือกมากมากมายหลากหลายเลย ก็ต้องอดใจเอาไว้นะคะ เพราะว่าจะต้องหมดเงินเยอะนะคะ ถ้าอดใจไม่ไหว วันนี้ก็มาชื่นชมก็พยายามจะซื้อให้น้อยที่สุดนะคะ อันนี้จะเป็นดอกลาเวนเดอร์ค่ะ หอมมากเลย อันนี้พ e ทูเนียสนะคะ สวยมาก มีสีสันมากมายเยอะแยะไปหมด เขาจะเป็นเหมือน เป็นช่อๆค่ะ แล้วก็ให้เราเลือกมาปลูก เมื่อกี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าดอกอะไรเป็นแฉกๆฝอยๆสีขาว ข้างในเป็นเหมือนเกสรสีเหลืองสวยมากเลย แล้วก็จะมีสีแดงด้วย สีแดงแล้วก็ออกม่วงๆ อันนี้จะเป็น ไม้ประดับนะคะ อยู่ข้างในก็จะเป็น กระบองเพชรหลากหลายมากมายสายพันธุ์ ซึ่งพวกนี้นะคะก็จะไม่ชอบน้ำมาก เขาก็จะจัดเป็นเซตๆใส่ตะกร้าเล็กๆ น่ารักน่ารัก หรือว่านี่นะคะเป็นตะกร้าห้อยๆน่ารัก หรือว่าเขาจะเป็นมีกระถางใหญ่แล้วเราก็จัด ต้นเขาเล็กๆใส่ไปในนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดอกนิดนึง เป็นแบบเป็นลักษณะคล้ายๆกับดอกแต่จริงๆเป็นกระบองเพชรที่เขาเป็นสี สีเหลือง สีส้ม สีแดง อันนี้เป็นกุหลาบหินนะคะ ถ้าเป็นบ้านเรา นี่ค่ะเป็นกระเช้าน่ารัก วันนี้จะได้มะเขือเทศสามต้น ผักขมหนึ่งต้น ฟักทอง แล้วก็กระบองเพชรสามต้น แล้วก็มีว่านหางจระเข้ต้นต้นเล็กเป็นแคระหนึ่งต้น มะเขือเทศวันนี้ก็จะได้เป็นสีเหลือง แล้วก็เป็นสีแดง เป็นเหมือนที่ใส่สลัดมะเขือเทศเล็กๆ แล้วก็มะเขือเทศใหญ่ๆไว้ทำกับข้าวหรือว่าใส่แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้จะเป็นฟักทองสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกเขาลงดินกัน ได้สตรอเบอรี่มาสามต้นด้วย จะเลือกสตรอเบอรี่ที่เขามีดอก เพราะว่าเขาจะได้ออกผลไวๆ เดี๋ยวพอสตรอเบอรี่ออกผลแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดู วันนี้ได้กุหลาบมาด้วยหกต้นนะคะ ก็มีสีชมพู สีแดง สีเหลือง สีชมพูอ่อน แล้วก็มี เป็นเมล็ดดอกไม้นะคะ ที่จะเอามาโรยปลูกปีนี้ไม่ได้ซื้อดอกไม้เป็นกระถาง จะเลือกที่จะปลูกเป็นเมล็ดแทน แล้วก็จะเป็นการปลูกปีละครั้งรอบนี้เพื่อเปลี่ยนหน้าดินด้วย แล้วก็อยากจะลองปลูกดอกไม้ใหม่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาปลูก ดอกไม้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวพอดอกไม้ออกดอกสวยๆเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเขาเป็นแบบไหนบ้าง แล้วก็สวยขนาดไหนนะคะ ค่ะ เราก็เอากุหลาบมาลงนะคะ ที่ซื้อกุหลาบหลายต้นปีนี้ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้ว เอ่อ หิมะมาไวมาก แล้วก็ไม่ได้มีเวลาตั้งตัวที่จะเอาใบไม้เศษไม้หรือว่ามาปกคลุม เอ่อ ที่รากของเขา เขาก็เลยตายหลายต้นนะคะ อันก็เลยมาปลูก อันนี้ปลูกมะเขือเทศ สามต้นนะคะ แล้วก็จะมีผักหลายๆอย่างที่เอาลงไว้ อันนี้เป็นผักโขม แล้วก็มีสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเหมือนที่บอกนะคะ พอเขาออกผลแล้วจะเอามาให้ดูอีกทีนึง ตอนนี้เราจะมาปลูก มาปลูกกระบองเพชรนะคะ เราได้มาสามต้นน้อย แล้วก็เอามาลงกระถางเขา แล้วก็มีว่านหางจระเข้ต้นเล็กๆด้วย เขาก็จะมีดอกสีแดงๆเล็กๆ เราก็จะมาลงค่ะ ตอนแรกคิดว่าลงกระบองเพชรสามต้นเล็กแล้วจะเอาว่านหางจระเข้มาลงด้วย มันก็จะเบียดกันเกินไป ก็เดี๋ยวเราเอาว่านหางจระเข้เล็กๆเนี่ยไปลงอีกกระถางหนึ่ง เขาจะได้กระบองเพชรเขาจะได้มีที่ของเขานะคะค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบที่มาดูต้นไม้ดอกไม้ในวันนี้นะคะ ก็เอาความสวยงามมาฝาก เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว มาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ